โอเคครับกล่าวสวัสดีกันเช่นเคยครับวันนี้ บรรยากาศดีๆครับข้างทุ่งนา เดี๋ยวเราจะไปเก็บ ไม่ได้ไปเก็บผึ้งนะครับ วันนี้แต่ไปเก็บมิ่มมา เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผม ทำที่แขวนไว้แล้วเราไปเก็บ มิ่มมา ก็ไม่ไกลครับข้างๆบ้านเดี๋ยวเรามาเก็บไว้ที่บ้านเลยครับตอนนี้ ไปครับลุยกันเลย โอเคครับตอนนี้ก็มา ถึงที่แล้วครับ ดูกัน ว่ารังใหญ่ไหม ก็ไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเก็บไปเลี้ยงนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โน่นครับข้างใน นี่ครับ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วเราก็ตัดคอนแล้วก็เราไปมัดที่ ต้นไผ่ของเราเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ นี่ครับ ยอดเลย โอ้สวยมากครับรัง เหลืองอลามเลยครับ ไม่รู้จะเห็นไหมเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับโอ้โห ดูจะเห็นไหมเหลืองอลามเลยครับ ลุยกันเลยครับ ขออนุญาตใช้ควันนะครับ เราจะตัดเพื่อ ไว้ไป มัดคอนด้วยครับเผื่อ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ นี่เลยครับ ยอด ควันนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปย้ายไปที่ ต้นไผ่ของเราครับไปครับโอเค ไปที่ต้นไผ่เลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงที่ เรามาทำคอนไว้นะครับ นี่ครับ อาจจะมืดนิดนึง แล้วก็ ห้อยเลยครับ นี่ครับ ที่เราทำคอนไว้เสร็จนะครับ นี่ครับ เราก็สอดเข้าที่ลวดเลยนะครับ น้ำหวานก็พอได้ครับ นี่ครับ เสร็จก็ประมาณนี้ครับ แขวน แต่ว่าน้ำหวานหล่นนะครับ เดี๋ยวผมหยอดน้ำมันครับ หยอดน้ำมันที่คอนนะครับ เผื่อมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำหวานที่มันร่วงครับ ครับ โอเคครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้รับคลิปใหม่จากผมนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า แล้วเรามาค่อยมาติดตามผลกันครับว่าอยู่ไม่อยู่ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ